สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
อากาศเย็นสบายสดชื่น ฝนตกทุกวันทำให้ฉันง่วงนอน Energy Boost เสือดาวลายเมฆสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เสือดาวลายเมฆขนาดกระทัดรัดตัวเล็กกว่าเสือใหญ่ทั่วไปน้ำหนักเฉลี่ยเพียง 16-23 กิโลกรัม แต่แข็งแรงและคล่องตัวมาก เสือลายเมฆเป็นสายพันธุ์พี่น้องของเสือดำชนิดอื่นๆ ปัจจุบันเสือลายเมฆได้สูญพันธุ์ไปแล้วในสิงคโปร์ไต้หวันและอาจรวมถึงเกาะไหหลำ และเวียดนามเชื่อกันว่าจำนวนประชากรเสือลายเมฆในธรรมชาติกำลังลดลง โดยมีเสือตัวเต็มวัยน้อยกว่า 10,000 ตัวและไม่เกิน 1,000 ตัวในประชากรย่อยใดๆดังนั้น จึงถูกจัดให้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ในบัญชีแดงของ IUCN ตั้งแต่ปี 2551 ประชากรเสือลายเมฆกำลังถูกคุกคามจากการตัดไม้ทำลายป่าครั้งใหญ่และการลักลอบล่าสัตว์เพื่อการค้าสัตว์ป่าชิ้นส่วนร่างกายของเสือลายเมฆถูกนำมาตกแต่งและสวมใส่ แม้ว่าจะได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายในประเทศส่วนใหญ่ที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ เสือลายเมฆถูกเลี้ยงไว้ในสวนแสดงสวนสัตว์เชียงใหม่อย่าลืมแวะเวียนไปเที่ยวหาน้องนะ
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม จิงโจ้ยีราฟอีมูแมวน้ำฮิปโป นกฟลามิงโกแกะ